มักบ่หมอลำสาวงามถิ่นเมืองร้อยเกิดเอาเสียงแคนลำน้ำเอิญเกี่ยวก้อยเชิญผู้เบ้าหน้าเว ทีสาวหมอลำขาดหา รับสมัครผู้เบ้า FC ขอแรงใจหน้าเวที
ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตครับเจ้าหน้าที่เฮาดูแลในเด้อ เอาใจเย็นๆนายไส้เฮาบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับ บัดเที่ยวเศร้าเมาพอสิย่านลูกย่านเมียอยากอายน้ำแน่ ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่สหครับเจ้าหน้าที่จากสภ.กันทรารมด้วยนะครับ เอาขึ้นบ่เศร้า